สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมการแข่งขันฟุตบอลแมตช์พิเศษในค่ำคืนนี้ คู่ระหว่าง Buriram United พบกับบาร์เซโลนา ก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้นเราไปดูระบบการเล่นของทั้งสองทีมกันก่อนครับ ทางฝั่ง Buriram United จัดทัพมาในแผน 4-1-2-3 เน้นความสมดุลระหว่างเกมรับและเกมรุก โดยมีมิดฟิลด์ตัวรับคอยตัดเกมตรงกลาง ส่วนฝั่งบาร์เซโลนามาในแผน 4-3-3 สไตล์ดั้งเดิมของพวกเขา ที่เน้นการครองบอลการต่อบอลและสร้างสรรค์เกมจากแดนกลาง 2 แผน 2 ปรัชญาพร้อมแล้วสำหรับศึกสุดมัน เริ่มเกมบุรีรัมย์เป็นฝ่ายขี่บอล ต่อบอลสั้นๆ เปิดเกมไม่ทันไร คริสปิมซัดไกล ชนคาน เกือบเข้า ราฟินญา บาซ่าโต้กลับ ราฟินญาเปิดเข้าไป เลวานโม หลุดเสาไปนิดเดียว โลเปสแทงทะลุให้กาบี้ฝั่งขวา กาบี้ลากเข้ามายิงเซฟ โดยเอเทริส ยังไม่จบ กาบี้ตามไปซ้ำแต่บอลออกหลัง
Welcome to ศรีสะเกษ
สุภชัยใจเด็ด แทงให้บิสโซลี่ยิงเต็มข้อ แต่ติดบล็อกแนวรับบาซ่า เลวานดอฟสกี้ไหลบอลออกขวา ลามีนยามาลดปีดมาเต็มกำลัง ซัดเข้าไป บาร์เซโลนาขึ้นนำ 1-0 นักเตะรุมแสดงความยินดี และยามาฉลองท่ายิงกับเพื่อนร่วมทีม ย้อนกลับมาดูอีกครั้ง เลวานดอฟสกี้มองเห็นพื้นที่ฝั่งขวาก่อนจะไหลบอลทะลุช่องให้ลามีนยามาลสปีดใส่ แนวรับบุรีรัมย์ สเต็ปแรกยังนิ่ง ก่อนจะง้างเท้ายิงทันที บอลพุ่งแรงเสียบตาข่ายไม่มีเหลือ ประตูนี้คือคุณภาพล้วนๆจากวันเดอร์คิดของบาร์เซโลนา ท้ายครึ่งแรกคริสปินยังคงเป็นตัวทีเด็ดของเกมรุกลุยฝั่งขวาได้เต็มมุมมาอีกครั้ง บอลเปิดลึกมาทางสุพนัทแล้ว เปิดต่อให้สุภชัยได้ขึ้นโหม่ง แต่หลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดาย บอลเด้งเข้าทางเท้าธีราทรได้ซัดอีกที แต่ยังติดบล็อกแนวรับของบาซ่า บุรีรัมย์พยายามเร่งเกมเต็มที่ แต่เสียงนกหวีดก็ดังขึ้นหมดครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 1-0 นาทีที่ 56 คริสปริมเห็นช่องส่งบอลแทงทะลุให้ศศลักษณ์หลุดเดี่ยว ลากเข้าเขตโทษยิงเต็มข้อไม่เหลือ บุรีรัมย์ตามตีเสมอได้สำเร็จ ศศลักษณ์ฉลองแบบเดี่ยวสะใจทั้งสนาม ย้อนกลับไปดูจังหวะนี้อีกครั้งครับ คริสปริมแทงทะลุอย่างแม่นยำศศลักษณ์สปีดหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษ ไม่มีใครตามทัน ก่อนจะยิงเต็มแรงส่งบอลเสียบตาข่ายอย่างเฉียบขาด ประตูนี้คือความมั่นใจล้วนๆ แล้วนี่คือจังหวะที่เปดรีได้ยิงวอลเล่แบบไม่ต้องจับบอลเด้งลอยกลางอากาศมาอย่างพอดีเขาใส่เต็มแรง แต่บอลหลุดกรอบออกหลังไปแบบหมดลุ้น สีหน้าของเปดรีบอกได้หมดครับ จังหวะนี้เขาอยากได้มาก แล้วนี่คือจังหวะของสุพนัทเหมือนตาได้บอลแล้ว หยอดมาทางลูคัสคริสปินเต็มข้อครับ ยิงแบบไม่กลัวโลกแตก บอลพุ่งขึ้นอวกาศครับท่านผู้ชม เอาเปดรีเมื่อกี้ว่าวไปทีหนึ่งลูคัสนี่คือเกินไป แล้วดูครับ คริสปินถึงกับก้มลงตบพื้น จังหวะนี้เรียกได้ว่า อยากได้แต่ร่างกายไม่เข้าใจ น่าสงสารเขานะครับจังหวะนี้ไม่มีอะไร หมดเวลาการแข่งขัน Buriram United เสมอกับบาร์เซโลนา1-1 ในเกมอุ่นเครื่องสุดมันขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันแมตช์หน้า